อยู่อำเภอไหนพี่เมืองเห็นปะ อยู่สี่อำเภอ หัวตะพานมาบอก มันสิมีเสนาง เขาจะบ่ผิดเนาะ เสนาง เมืองปทุมราช มีหัวตะพานมี ลองมาตั้งแต่หัวตะพาน หัวตะพานผมอนุมัติได้ เพราะว่าอย่างมันมีเขาแดงคนหลาย
อ๋อ
เขาแดงนี่คือเขาที่มันอยู่ในเขาที่มันเขาไก่ครับ เลี้ยงหลาย เอาเบอร์ปะ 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 โอ้โหแม่นสถิติ สถิติกับคนแรก เด็กน้อย ปลา มันยังดังขาเดียว ไม่ถึงสิไม่ใช่ก็กินได้ละ เรื่อง ไม่เวียนแล้วเด้ ถ้าเป็นภาษาเขาบอก
ฝากเขาเดี๋ยว
ท่านครับ ท่านผู้ว่าครับ ไอ ปีนี้ไอ้โสมมันของงบจากหอได้10,000 บาท มันทำคูณ เตะฟุตบอล ก็โอเค หอ เนี่ยเพราะว่าท่านเนี่ยให้ ใกล้ชิดกันเนี่ย พอใกล้ชิดกันเสร็จประธานหอบอกอนุมัติเลย คือมันจะมีบาสไปแล้ว แข่งบาส3 คูณ 3อ่ะ ผมก็สนับสนุนไป20,000ก็ให้ผมไม่ได้ออกสักบาทก็เอาป้ายมาขึ้นให้มันได้ผลงาน ต่อไปนี้ผมบอกว่าถ้ากีฬาเนี่ยมาขอได้เลย ยอดเงินที่อนุมัติได้เนี่ยเลขาอนุมัติได้5,000ประธาน10,000ผ่านกรรมการน่ะมันถึงจะได้เยอะ มันต้องผ่านการประชุม ท่านก็อย่าลืมว่าท่านเป็นที่ปรึกษานะครับ <laughs> ก็จะมีท่านนิติสันกับท่าน ที่เป็นที่ปรึกษา ที่ปรึกษานี่ลาออกไม่ได้ อยู่ไปเลยอยู่ไปจนเขา
นั่งนึกอยู่ ตั้ง
แกถอยนะ คือมองดูแล้วมัน เขาเป็นหนี้บุญเรา ต่างกัน เสียงของเรา แล้ว
คนแรกน่ารักแม่คะ แม่คะ คนแรกน่ารักค่ะ มันบ่ลองก็จะลองก็ได้ คนที่ลองก็ได้คนที่ลองก็ได้
ของแข็งเลย
ที่จะร้องเพลง Happy Birthday ที่เราต้นหน้าไปตรงที่ลานครับ ทำไม วันนั้นลาน เป็นลาบของ ไป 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 ไปโตโยต้าก็เลยอ๋อโตโยต้า เพราะว่าท่านถึงว่านี่เลย ท่านทำที่การท่านอยู่เลย มี service
ท่านผู้ว่าเนี่ยแก้กับอะไรเพราะว่าอำเภอหัวบ่ต้องมี อ๋อเส้นนี้นะ ตั้งมาที่อยู่ แต่ว่ามันก็ ปลามันขึ้น ยิ่งมันเกิดแนวนี้มันกับปลามันขึ้นไป ใน พ่อเบื่อแล้ว มันก็สิ จาง ร้านไหนที่อยู่ได้ก็คือ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
แต่ร้านไหนสาบสวย ร้านไหนสาบสวยก็ได้เนาะ
ขอบคุณค่ะเชิญสดๆจากพวกเราเดี๋ยวช่วงนี้
ว่าเอ็ดมีหมาอะไร
อย่าลืมถิ่นอีสาน ลืมพ้องพันพี่น้อง เฮา ฟังมาเด้อเอ้ยอาว อีสานบ้านเรายังท่าอยู่ มาซอยให้โลกเพิ่นรับรู้ ตาสะอ่อนลาย อีสาน
โอ้เกิดใจ
สปอร์ตอีสานค่ะเชิญสนุกสนานกับพวกเราในเริ่มต้นกันนะคะ น้ำโขงเพิ่นตุ้มโฮมมีหักแห่งกันกอดกายสายสมพันธ์หุ้มลูกหลานลุ่มน้ำชี สิโดนซ้ำได้บ่สลายบ่นานแห่งนี้เปรียบเหมือนดังสายนาทีให้ลูกอยู่ดีย้อนมีแม่ น้อมนำในคำสอนสืบสานมาแต่ปางก่อนบ่ลดทอนแต่เธอ ผู้คนหลั่งไหลไกลไกลมา ยามทุกข์ยากมีเกื้อหนุนเป็นต้นทุนฮอดสา ในบ้านคุณได้กินปลา มาบ้านพี่ได้กินข้าว บ่ว่าหนุ่มหรือผู้สาว ทางเบา เชิญบ่เจ้า มา ดู สิอยู่กินเล่นกันมา โอ้ ละน้อ ละ โอ้ ละน้อ ไม่มักแก่นคือ ข้าวเหนียวรวมกันเป็นหนึ่งเดียวพุทธาคำอำรักษา ตุคอยตุเจ้า มาบางเอาที่ว่า มาตาสะอ่อนแม่เพิ่นว่าเป็นตามาแท้
น้ำไปสิว่าเห็น ขนาดสิว่าเห็น กินเลย มีหน้าที่เดียว ครับ ทัดเบ็ด ท่านมาอย่าง โอ้ยแต่แย่ง เอาไว้แต่แย่ง เออ โอ้ยเสียใจเจ้าของเกิดเร็วหมด เอาน้ำธรรมดาก็ได้ ไปทำน้ำนะบอก โอ้ย โทรเลยโทรเลยมีเบอร์กันแล้วบอก เอาไล่ก็ได้ยังไง เบอร์นี่ลังเทือกัน มันบ่เห็นภาพกัน
พนมลานกาก้องสิบนิ้ววันทา สาธุเด้อ ถ้ามีชาติหน้า
ลังเทือมันหลาย
ให้หลานเกิดมา
ผมสิปักหมุดไว้ว่าไปไหน
บนถิ่นอีสาน พี่น้อง
มันยังว่าไป
รักษาไว้ ของอีสานสิโดนมาไหน ที่โลกก้าวไท ชั่วลูกชั่วหลา
คือ เฮ็ดโครงการ
น ว่า
แลกเปลี่ยนกันได้
อีสา
ท่านไปดูงานพุ่นผมมาดูงานพี่
นเป็นตา
ครับถ้าอยากได้ผลงานก็บอกมาว่า
สะอ
เพราะว่าคันมันสิเปลี่ยนเพี้ยนไปเรื่อย
ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือด้วยกันแล้วกันค่ะ ผลงานเพลงพิเศษอีกสักหนึ่งรอบกันแล้วกันค่ะ